ความรักคนวันศุกร์นะคะไพ่ใบแรกมาแล้ว2ไม้เท้าไพ่ใบที่2เป็นไพ่ของ6เหรียญไพ่ใบที่3เป็นไพ่ของ8ดาบไพ่ใบที่4เป็นไพ่ของ The World คนวันศุกร์นะคะตอนนี้นะในเรื่องของความรัก2ไม้เท้านี่เป็นคู่มิตรกัลยาณมิตรบางคนเป็นเพื่อนกันมาเนาะนะคะ6เหรียญ6เหรียญคือมีการเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงแต่8ดาบทำไมคะบางคนยังคล้ายๆกับเป็นเพื่อนแต่ยังค่อยๆอึมๆกึมๆเอ๊ะจะมาจีบกันดีไหมจะเป็นแฟนดีไหมหลายคนเนาะที่หลายคู่นะคุยกับอาจารย์บอกเอ๊ะเป็นเพื่อนกันมานานเนาะแต่ไม่รู้เขาคิดยังไงกับเราเนาะแต่ถ้ามีไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ย The World ก็เป็นไพ่ของเขาเรียกว่าเป็นไพ่ของ soulmate ละกันก็คือเป็นไพ่ของคู่ชีวิตหรือว่าคู่ครองหรือว่าคู่แท้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นหรือว่าเป็นครอบครัวสุขสันต์เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยที่ยังไม่มีแฟนเนาะบางทีกัลยาณมิตรหรือเพื่อนฝูงเราที่ใกล้ชิดสนิทสนมกันและช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงมาเป็นลักษณะของคู่รักในอนาคตได้นะคะแต่เนื่องจากมีไพ่8ดาบก็ต้องหมายถึงว่าในช่วงใกล้ๆเนี้ยอาจจะยังไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูดอาจจะกลัวว่าอาจจะพูดแล้วเดี๋ยวจะไม่มันจะเข้าหน้ากันไม่ติดเกิดมันไม่ใช่เนอะอย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่าค่อยๆคบกันไปคุยกันไปดูนิสัยใจคอกันไปสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนาะตอนนี้มีไพ่ของ8ดาบขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนิดนึง8ดาบคือการเขาเรียกว่าอาจจะทะเลาะกันหรือผิดใจกันและต่างคนต่างเงียบแทนที่จะมาพูดกันเราก็จะแนะนำว่านะคะถ้าใครคนวันศุกร์นะมาเปิดตัวไพ่อันนี้นะเราจะแนะนำว่ามีอะไรเข้าหากันปรับตัวเข้าหากันนะคะ พูดคุยกันนะคะมีอะไรผิดใจไม่สบายใจกันก็พูดกันซะนะคะมันจะได้ทุกอย่างมันจะได้ผ่านไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะไพ่ใบสรุปเป็นไพ่ The World ยังไงมันก็จบสวยเขาเรียกว่าจบสวยเนาะนะคะไม่มีการเลิกลาไม่มีการแตกแยกกันนะคะใครไม่มีแฟนมีเกณฑ์เจอแฟนเนาะนะคะ The World มีเกณฑ์เจอคู่แท้ซะด้วยซ้ำไปนะคะเพราะ The World นี่หมายถึงว่าเป็นคู่แท้คู่ชีวิตนะคะ